เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะนี่กดตรงนี้ จะได้รู้เวลามีคลิปใหม่มา แล้วก็สำหรับคนที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกก็กดตรงนี้ โดยที่ทุกวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีคลิปพิเศษสำหรับสมาชิกเป็นการตอบแทนสมาชิกพร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวกันหรือยัง
หมู่บ้านชิปโปหนึ่งเกี่ยวสามหมู่บ้านแห่งกา
เป็นไงบ้างพวกมึงเตรียมตัวกันมาพร้อมหรือยัง
เราพร้อมจะลุยกันมานานแล้วพร้อมอะไรอยู่ดีๆมึงก็ให้เขียนจดหมายแล้วก็เอามาผูกติดกับลูกโป่งแบบนี้เพื่ออะไรเนี่ยคนยิ่งตกภาษาไทยอยู่เออนั่นเด็กสงสัยเหมือนกันทำไมจะต้องทำแบบนี้ด้วยล่ะเราเอาไปส่งที่ตู้ไปรษณีย์เลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เพราะว่าจดหมายของพวกเราเนี่ยไม่ได้ระบุผู้รับเอาไว้จ่าหน้าซองก็ไม่ได้เขียนเพราะงั้นบุรุษไปรษณีย์เขาก็ไม่รู้หรอกว่าต้องเอาไปส่งให้ใครนะ
อ๋องั้นหรอกล่ะอ้าวงั้นทำไมถึงไม่ให้พวกกูเขียนจ่าหน้าซองล่ะตกลงจะให้กูเขียนจดหมายส่งให้ใครกันแหนนั่นสิเขียนจดหมายแบบไม่มีผู้รับเพื่อ
เออเดี๋ยวก็รู้ไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าจดหมายสุ่มเว้ย
จดหมายสุ่ม
ถั่วต้มจดหมายสุ่ม
สุ่มทำไม
สุ่มเพื่อความสุขของตัวกูเองเดี๋ยวก็รู้อ่ะได้เขียนแนะนำตัวตามที่กูบอกไหม
เออก็เขียนประมาณนั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าสะกดถูกหรือเปล่านะเขียนว่าอะไรล่ะกล้ามจะบ้าเหรอใครจะไปบอกกูไม่ได้เขียนจดหมายหามึงมันเป็นความลับงั้นเขียนจดหมายหาใครก็ไม่รู้นะสิแหมพี่รู้เจ๊เนาะจะได้ตรวจคำให้ไงว่าผิดหรือเปล่า
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาไอ้โกรน
ก็อยากรู้ว่าแล้วมึงล่ะโยง
อันนี้ก็เป็นความลับนะครับนี่แหละเว้ยเราจะเขียนจดหมายแล้วก็ฝากลูกโป่งไปลูกโป่งลอยไปตกบ้านใครนะก็ถือว่าคนนั้นแหละคือผู้รับแล้วถ้าเกิดว่ายิ่งลมแรงๆนะโอ้โหอาจจะพัดไปแบบว่าไกลถึงต่างดาวเลยก็ได้
มันจะไปได้ไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้กูเด็กจินตนาการสูงทีนี้พอไปตกที่บ้านใครนะเราก็เขียนที่อยู่ของเราเอาไว้แล้วถ้าเกิดว่าผู้รับเขามีใจอยากจะเขียนจดหมายส่งกลับมาให้เราเนี่ยก็จะถือว่าพวกเรามีบุญ
ไอ้ยะน่าสนุกว่ะแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่เขียนจดหมายส่งตอบกลับมาล่ะ
แปลว่ามึงทำบาปมาเยอะหรือไม่ก็เขียนจดหมายไปไม่น่าอยากจะตอบกลับ
อ๋อเฮ้ยแล้วถ้าสมมติว่าเขาเขียนจดหมายส่งตอบกลับมานะแต่ว่าผูกเป็นลูกโป่งมาเหมือนกันล่ะ
แปลว่าผู้รับของเรานี่ปึกมากถ้าผูกลูกโป่งตอบกลับมาก็ไม่รู้ว่าจดหมายตอบกลับนั้นจะไปถึงบ้านใครอะดิ
เออนะนั่นเด็กผู้รับคงจะไม่ปึกขนาดนั้นหรอกเฮ้ยกูอยากส่งจดหมายแล้วส่งเลยได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอแป๊บหนึ่งรอให้ลมแรงๆก่อนมันจะได้แบบว่าไปไกลๆแสนไกล
เผื่อจะได้มีการติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวใช่ไหมโกรนเชื่อมจิตนี่ว่ากู เฮ้ยไอโยงลมแรงแล้ว
ปล่อยเลย ไปให้มันไกลๆเลยจดหมายลูกรักของพ่อ
ถ้ามึงรักมันจริงมึงไม่ควรจะปล่อยมันไปนะ
กูรักที่ใจไว้กูไม่แสดงออก
โห อะไรเนี่ย
ดาวเรืองลูกโป่งมีจดหมายด้วย
จดหมายจากเอเลี่ยนเหรอ ปกติแล้วมนุษย์ต่างดาวเขาจะส่งข้อความหาชาวโลกแบบนี้เหรอเนี่ย เออ นั่นสิแปลกจัง
เฮ้ยดาวเรืองหรือว่ามีคนตั้งใจจะส่งจดหมายหาเธอ
จะเป็นไปได้ยังไงจ่าหน้าซองเขาก็ไม่ได้เขียนถึงดาวเรืองนะ บางทีแล้วมันอาจจะเป็นจดหมายสุ่มก็ได้มั้ง
จดหมายสุ่มเหรอเอ๊น่าจะใช่นะเป็นไปได้ไม่รู้ว่าส่งมาจากที่ไหนเหมือนกันอาจจะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ไกลแสนไกลก็เป็นได้
นั่นน่ะสิ อาจจะมาไกลมากๆ แต่รอดมาถึงที่นี่ได้ก็ไม่ธรรมดานะ ดาวเรืองว่า ดาวเรืองเปิดอ่านดูดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวไม่ใช่สิ เราเจอพร้อมกันใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นต้องถือว่าเป็นจดหมายของพวกเราสามคน
โอ้ยไม่เอาดาวเรืองไม่ต้องคิดมากใครรับจดหมายได้ก็แปลว่าคนนั้นแหละคือจ่าหน้าซอง
ใช่ใช่พวกเราไม่ขอเสี่ยงอาจจะเป็นจดหมายขู่ฆ่าก็ได้นะ เฮ้ย งั้นดาวเรืองควรจะเปิดอ่านดีไหมเนี่ย
แกก็พูดเกินไปจดหมายขู่ฆ่าที่ไม่มีจ่าหน้าซองใครเขาจะทำกันดาวเรืองเปิดเลยไม่ต้องกลัวจดหมายของเธอนั่นน่ะ
แน่นะ
แน่จะแน่เปิดเลยดาวเรือง
อ่ะ เปิดก็เปิดค่ะ อ่านออกเสียงให้เราฟังด้วยนะ
ใช่ใช่จะได้ช่วยกันคัดกรองนะ
อ่า ดาวเรืองจะอ่านแล้วนะคะ
จะแอมทำไมเนี่ย
<coughs> ในจดหมายเขาเขียนคำนี้มาด้วย
มันจะเขียนลงไปทำไมวะสงสัยเจ้าของจดหมายนี่ต้องเพี้ยน
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน
มันจะให้ทั้งโลกอ่านเหรอ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน แต่ผมหมายถึงคุณคนเดียว อ๋อ นึกว่าอะไร ข้าพเจ้ามีชื่อว่าโย่ง อยู่ชั้นป .สี่ โรงเรียนชิปเป๋งหนึ่งเก้าสาม โรงเรียนชิปเป๋งเหรอ เธอเคยได้ยินไหม
เคยเคยได้ยินหมู่บ้านนี้อยู่ไกลจากหมู่บ้านเราเป็นร้อยกิโลเลยนะ
โอ้โห มาไกลเหมือนกันนะเนี่ย แล้วอยู่ป .สี่ เหมือนกับพวกเราด้วยอ่ะ
อย่างกับพรหมลิขิตเลยเนาะ
ทีนี้ก็รู้แล้วว่าเจ้าของจดหมายเป็นเด็กป .สี่ เหมือนพวกเราชื่อโย่ง
แล้วก็รู้ด้วยว่าเพี้ยน
อ่าอ่านต่อ ผมอยู่อย่างโดดเดี่ยวในหมู่บ้านนี้มีความเหงาใจเป็นอันมาก พ่อผมออกไปทำงานไกลบ้านหนึ่งปีกลับมาเจอกันสักครั้ง
อ๋อเป็นคนขี้เหงาโหยอยู่คนเดียวเหรอเก่งจัง
ผมจะขอแนะนำเกี่ยวกับตัวผมแบบคร่าวๆ อ้าวแล้วเมื่อกี้ไม่ได้แนะนำตัวเหรอ ผมชื่อเด็กชายโย่ง ชื่อจริงเด็กชายโย่งศักดิ์ นามสกุลไม่รู้เพราะพ่อไม่เคยบอก
คนบ้าอะไรวะนั่น
ผมเป็นเด็กหน้าตาดี รักสะอาด มีความเป็นผู้นำสูง
โอ้โห
เพื่อนๆมักจะเรียกผมว่าไอ้หล่อ ซึ่งผมก็ขัดใจเพื่อนๆมิได้ ส่วนคุณครูมักจะเรียกผมว่าอัจฉริยะ แต่ผมรู้ตัวดีว่าผมไม่ได้เป็นคนฉลาดขนาดนั้น
นี่ดีนะเนี่ยที่ยังรู้จักถ่อมตัว
ผมมักจะบอกกับคุณครูเสมอว่าผมไม่ได้เป็นอัจฉริยะหรอก เพราะว่าผมยังไม่ได้เอาจริง
ไม่น่าชมมันเลยฉัน
สุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกว่ามีแมงวันเกาะแก้มคุณอยู่ มีแมงวันเกาะแก้มดาวเรืองจริงๆเหรอ
ก็ไม่เห็นมีนี่
ผมล้อเล่นครับ
ฉีกจดหมายทิ้งเหอะดาวเรือง
ถ้าคิดว่าผมคุยสนุกและอยากติดต่อผมกลับ กรุณาส่งจดหมายตอบกลับมายังที่อยู่นี้
เอาไงอย่าบอกนะว่าเธอจะเขียนตอบกลับ
ก็น่าจะนะ
เฮ้ยสรุปว่านี่พวกเราได้จดหมายตอบกลับทั้งสามคนเลยสินะ
ใช่แปลว่าพวกเรานี่มีบุญทั้งสามคนเลยนะเนี่ยกูก็ไม่แน่ใจนักหรอกนะ
อ้าวทำไมพูดงั้นล่ะกล้ามมีอะไรเปล่า
ไม่รู้คิดไม่ออกไหนของพวกมึงได้จดหมายตอบกลับมาว่าไงบ้างไอโยงมึงก่อนเลยดูมึงจะยิ้มแฉ่งน่าจะได้จดหมายตอบกลับที่ดีนะเนี่ย
ฮ่าฮ่าไม่รู้เหมือนกันกูก็ยังไม่ได้อ่านอ่ะเดี๋ยวจะมาเปิดผนึกอ่านพร้อมกันเลยนะ
เออเหล่ามาสิ
จากดาวเรือง
ดาวเรืองดาวเรืองนี่ต้องเป็นชื่อผู้หญิงแน่ๆไอโยงไอโยงมึงมีผู้หญิงตอบกลับแต่ก็ไม่แน่นะเว้ยอาจจะเป็นคนแก่ก็ได้ไหนมึงอ่านดูรายละเอียดดิ
โอ้พระสงฆ์สวัสดีโย่งเราชื่อเด็กหญิงดาวเรืองเป็นเด็กชั้นป สี่เหมือนกับเธอนั่นแหละ
ไอ้ยะเด็กหญิงดาวเรืองสวยไหมโยงสวยไหม
กูจะรู้ไหมเขาไม่ได้วาดมาให้ดู
เอาเออจริง
เราอยู่หมู่บ้านที่ห่างไกลจากบ้านของเธอมาประมาณร้อยกว่ากิโล
โอ้โคตรไกลประเทศอะไรเหรอ
ก็ประเทศไทยนี่แหละเขาถึงได้เขียนภาษาไทยนี่ไง
ไม่ใช่แบบว่าเขาเห็นมึงเขียนภาษาไทยเขาก็เลยตอบเป็นภาษาไทยหรือเปล่าจริงๆแล้วอาจจะเป็นคนประเทศอื่น
อันนั้นกูก็ไม่รู้อ่ะอ่านต่อเราได้อ่านที่เธอเขียนแนะนำตัวมาแล้วเรากับเพื่อนๆเราเห็นพ้องต้องกันว่าเธอเป็นคนที่คบไม่ได้ กรุณาอย่าตอบกลับเพราะว่าเราไม่ได้เขียนที่อยู่ไว้ให้
ไอโยงโดนสังคมรังเกียจมึงเขียนไปว่าอะไรวะ
ปลอขอบคุณที่บอกว่ามีแมงวันเกาะแก้มเรา
โอเคกูรู้แล้วว่ามึงไปทำอะไรให้เขารังเกียจ
กูผิดอะไร
ผิดที่บอกว่าแมงวันเกาะแก้มเขานี่ละมั้ง
เออกูโดนสังคมรังเกียจ
ร้องออกมาโยงร้องออกมาให้หมดเพราะว่ามันดูทุเรศตาดี
ฮึกฮึกฮึก
ไม่ต้องกลั้นมือร้องออกมาเลยร้องออกมาให้เต็มที่ทุเรศดี
ไอ้โกรธแล้วมึงล่ะอ่านให้กูฟังมึงดิ
เออพอเห็นจดหมายของมึงแล้วกูไม่กล้าเปิดอ่านเลยทีนี้
อ่านเธออ่านกูอยากจะรู้เผื่อมีอะไรที่จะทำให้กูสบายใจขึ้นบ้าง
เอ๊ะได้เอาละนะเปิดผนึก สวัสดีเด็กชายโกรน
โหเขาเรียกมึงว่าเด็กชายเลยเหรอ
ก็กูแนะนำตัวไปว่ากูชื่อเด็กชายโกรนพวกเรายินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับจดหมายของคุณ
พวกเราไหนวะ
แปลว่าไม่ได้อ่านคนเดียวนั่นน่ะมันอ่านกันหลายคนพวกเราเป็นขบวนการมาเฟียข้ามชาติมีความยินดีอย่างยิ่งที่จะรับคุณเข้าแก๊ง
ไอ้โกรธมึงเขียนในจดหมายมึงว่าไง
กูเขียนว่ากูว่างไม่มีอะไรทำอยากจะหาอะไรทำ
โอ้โหเขียนเหมือนจดหมายสมัครงานเลยวะแล้วเขาว่าไงต่อ
เราได้ที่อยู่ของคุณแล้วอีกหนึ่งอาทิตย์เราจะส่งทีมงานไปรับตัวคุณมาเข้าแก๊ง
ไอโยงช่วยกูด้วย
จดหมายมึงไปถึงแก๊งมาเฟียได้ยังไง ดูเหมือนว่ามันกำลังอยากจะปั้นเด็กใหม่นะก็เลยจะมารับตัวมึงเนี่ย
ฮ่าแต่ช่างมันเถอะไม่เป็นไรกูเขียนที่อยู่ขอให้ขาวไป
ทำไมมึงทำแบบนั้นไอ้โกรนเขียนที่อยู่ไอ้ขาวลงไปทำไม
จำที่อยู่ตัวเองไม่ได้ก็เลยเขียนขอให้ขาวลงไปก่อน
เวรกรรมไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้ขาวก็ซัดทอดมาถึงเมืองเองแหละ
เดี๋ยวกูจะหนีไปอยู่ชายทะเลสักเดือนหนึ่งอ่ะกล้ามแล้วของมึงล่ะ เออพอเห็นของพวกมึงสองคนแล้วกูยิ่งไม่กล้าเปิดอ่านเลยทีนี้เปิดเถอะเพื่อนเผื่อจะทำให้พวกกูมีความรู้สึกที่ดีขึ้นอ่ะได้เปิดผนึก สวัสดีกล้ามศักดิ์เรามีชื่อว่าจ๋านะ เอ๊ะจ๋าเหรอชื่อคุ้นๆว่ะ
อาจจะชื่อซ้ำกันก็ได้
อ่ะกูอ่านต่อเด็กชายกล้ามศักดิ์ จดหมายมึงร่วงลงมาในหม้อต้มไก่กู กูรีบไปดึงจดหมายออกน้ำร้อนเลยลวกมือกูตอนนี้กูนอนอยู่โรงพยาบาลระหว่างที่กูนอนอยู่ที่โรงพยาบาลกูว่างก็เลยเขียนจดหมายขู่ฆ่ามาเตือนก่อน วันพฤหัสก็จะได้กลับบ้านแล้วเตรียมล้างคอไว้ได้เลย
จดหมายมึงไปลงหม้อต้มไก่จ๋า
เฮ้ยโกรธวันนี้วันอะไรวันพฤหัสน่าจะเป็นวันที่จ๋ากลับมาแล้วล่ะ